คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่ายเกมใหม่นะครับทุกคนของค่าย HAK นะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีหลายๆค่ายหลายๆเว็บอาจจะไม่ได้มีทุกเว็บนะครับผมก็ที่ผมเล่นอยู่มีเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกม Wanted Dead or a wild อะไรสักอย่างนะทุกคนชื่อก็ตามนี้เลยนะครับผมไปครับ ก็มาในทุน 800 บาทไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าเป็นเกมมาใหม่นะครับผม มีซื้อโบนัส การดวล เราลองซื้อสัก เท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนเบ็ด5นะครับ มา ไปครับ ก็น่าจะเป็นแนวปล้นอะไรอย่างงี้สักอย่างนะทุกคน ก็ดูหน้าลายเกมแล้วน่าจะ โอเค ก็คือตัว Y ลงมาก็จะล็อกตัว Y ไว้นะครับทุกคน โอ้โห นี่ โอ้โห ลงมาตัวเดียว ลงมาอีกหนึ่งตัว โอเคเพิ่มแล้วครับทุกคน โอ้เป็นเกมค่อนข้างที่จะคนใจเย็นๆเล่นนะครับเกมนี้ <laughs> เวลาได้อาจจะได้อยู่นะทุกคนแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ อะไรที่มันเป็นใหม่ๆอ่ะเราก็อยากจะลองนะครับทุกคนจริงไหมครับ <laughs> ผมเองก็ชอบเกมใหม่ๆมาเนาะ โหวายมาแบบ มันจะหมดแล้วเนี่ยการหมุนน่ะ <laughs> สปินจะหมดแล้วนะครับบายกำลังลงมาเนาะ โอเคดอกนี้ได้อีก55 บาทนะครับ น่าจะไม่ได้ทุนนะทุกคนหุ้ย อ๋อคิดว่าเต็มหน้าทุกคน โหได้ตัวถูกนะครับตอนนี้ ขาดทุนทุกคน เกมแบบโคตรใจเย็นอะ <laughs> โอเคดอกนี้ได้ไปที่ อุ้ย รางวัลก้อนโตเฉยเลยทุกคน ก็จบไปที่308 บาทนะครับผม ก็ขาดทุนนิดหน่อยเนาะ จัดไปอีกเราซื้อเบ็ด10นี่เท่าไหร่อ่ะ ไม่พอแล้วทุกคนต้องได้แค่เบ็ด5ซื้ออีกรอบแล้วกันเนาะ ไปครับ กดไปเลยนะ ก็เป็นเกมแนวนี้นะทุกคนก็คือว่าต้องเน้นให้วายลงมาเยอะๆเยอะๆเข้าไว้นะครับผมเพราะว่าวายเป็นตัวล็อกเนาะแล้วก็หน้าลายลงมาก็ขอให้เป็นตัวแพงๆเราก็อาจจะ ได้เลยนะทุกคน ขอให้วายลงมาทุกรอบของการหมุนละกัน ไปข้างหลังหมดเลยนะวายตอนนี้ โหวายไปข้างหลังหมดเลยนะครับทุกคน จะหมดแล้วนะแป๊บเดียวเองการหมุนของเรานะทุกคน น่าจะรอบนี้น่าจะโคตรเกลือนะครับเกลือกว่ารอบที่แล้วอีกทุกคน65 บาทครับดอกนี้ ไปรอบสุดท้ายแล้วครับผม อุ้ยได้อะไรอ่ะเป็นร้อยเลยทุกคน ก็น่าจะขาดทุนแบบ อีกประมาณ100หรือเปล่านะ โอเคก็รางวัลก้อนโตเป็น140 บาทครับทุกคนรอบนี้ขาดทุนไปที่ จบที่272ขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยรอบเนี้ย เราซื้อไปเท่าไหร่นะเราซื้อไป400ใช่ไหมครับ ขาดทุน100 กว่าบาทนะรอบนี้ ยิ่งเล่นยิ่งลดครับทุกคน เอาไงดี เดี๋ยวก่อนนะ บอกผมลองกระตุกเล่นเองสักหน่อยละกันนะทุกคน ไป15ไป มันมีฟีเจอร์อื่นด้วยนะผมเห็นแวบๆนะเมื่อกี้ <laughs> เป็นรูปอะไรปืนไขว้หรืออะไรสักอย่าง อุ้ย คนคาวบอยเต็มหน้า นี่ถ้ามีวายอยู่ในฟีเจอร์ที่เราซื้อไปนี่เรามาอย่างนี้นะทุกคนเอ้ย ได้ถอนแน่ๆนะครับ โอเค ซื้อไปเลยครับทุกคนอุ้ย ได้ bet เดิมนะ bet 5 bet ต่ำสุดนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ผมกดไปเลยนะ scatter เกมนี้ก็ลงช่องไหนก็ได้นะทุกคน โอเคสวย รอบแรกลงมา3ตัวแล้วนะวายมาอีกไหม โอ้ไม่มา โอเคลงมาอีก3ครับทุกคน แต่วายแบบเกลื่อนเลยนะตอนนี้ ดูขัดขัด โอ้ยมาอีก4เอาแล้วไงรอบนี้จะเป็นยังไงครับทุกคน ก็พอได้ลุ้นนะทุกคนมันก็เวลาเนี่ย เวลาเชื่อมกันมันก็เชื่อมทางหลายด้านนะครับผมหลายหลายรายจ่ายนะ นี่ไง อ่ะเพิ่มมาอีก3ครับผม ยังเหลืออีก4การหมุนนะ วายเต็มหน้านี่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน <laughs> เนี่ยมันก็จะได้หลายต่อนะครับเกมนี้เนาะ โอเครางวัลก้อนโตทุกคน200ถึงไหม205บาทครับ จัดไปดิ นะดอกนี้ก็ยังพอได้นะครับเป็นร้อยอยู่นะทุกคนดอกนี้เจอไปอีกได้หลายเด้งเลยนะทุกคนตอนนี้ เอาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> รางวัลก้อนโตแล้วจังหวะนี้ ขึ้น300ไหมเอ่ยเมกะไปแล้ว400ครับทุกคนเฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย มันจะได้หลายต่อหลายเด้งนะครับถ้าวายลงมาอย่างนี้นะทุกคนเกมนี้เนาะ โอเค ก็ยังเหลืออีกตั้ง2การหมุนเนาะ โอเครอบนี้ก็รางวัลก้อนโตเพิ่มอีก190บาทนะครับ ได้หลายต่อจริงๆอ่ะทุกคน ก็ เดี๋ยวกดเลยนะครับทุกคน รางวัลเมกะไปอีก280ครับทุกคนตอนนี้กำไรแล้วนะครับผม จัดไปดิ โอเค กดไปอีกครับ รางวัลก้อนโตอีก155บาทครับทุกคนก็จบไปที่ 1,355 บาทนะครับ เฮ้ย ผมว่าเกมนี้มันสุดอยู่นะทุกคนถ้าว่านี่ทุนผมมาแค่800นะครับผม ก็ไม่คิดว่าจะรอดด้วยนะ <laughs> กำไรแล้วนะตอนนี้ ก็รีบ กำไรมากกำไรน้อยก็รีบหนีดีกว่าครับทุกคนเป็นเกมแนวที่ใจเย็นหน่อยนะถ้าว่าเข้าหน้าลาย มาแบบนี้นะนี่แค่วายยังไม่เต็มนะถ้าวายมาอีกสัก 2-3 ตัวแล้วก็หลังจากนั้นนะผมไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนก็น่าจะยับยับไปเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ไม่ได้มีทุกเว็บทุกค่ายนะครับมันอยู่ค่าย HAK นะทุกคนแต่ว่าเว็บก็ปิดจะมีเป็นบางเว็บนะที่ผมเล่นคือมีอยู่นะโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายครับผม